เตรียมพร้อมแล้ว
ใช่แบบ
อ้าว
หันมาได้ไหมล่ะ
โทษบัดนี้
เออ งามบ่บัดนี้
ยังบ่แล้ว
สบายดีพ่อแม่พี่น้องและ FC ของบาวศิลัดเบิร์ดสุขุสุคน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวศิลัดบ่าวผู้ไทยคือเก่าทุกคนเลย มื้อนี้เนาะบ่าวศิลัดก็ได้เดินทางมาทางเฮือนของ เอ้ยใหญ่ทุกคนเนาะการเนื่องจากว่าเพิ่นว่ามีข่าวดีหรือว่า มี FC มาหาหรือว่าจังใดเนาะทุกคนเฮาก็ยังบ่ทันฮู้ดอก พอดีว่าเพิ่นหาก็มาฮอดว่าซั่นซะ เพิ่นมาเยี่ยมยามมื้อแรกทุกคนเลยเดี๋ยวเฮาก็จะเข้าไปโอ้ไปล้มเพิ่น ว่าเพิ่นมาในมื้อนี้เนาะมาในฐานะหยังเนาะทุกคน วันนี้ก็มาหลายคนทุกคนเลยมาด้วยทีมงานของบ่าวศิลัดนี่แหละ เดี๋ยวโอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเข้าไป สอบถามหรือว่าโอ้ล้มเนาะ FC ของเฮาคนนี้ว่าเพิ่นนี่มีชื่อว่าจังใดและมาในมื้อนี้หาไอ้ใหญ่นี่ ในฐานะหยังเนาะทุกคนเดี๋ยวเฮาก็จะมาลุ้นนำกันเนาะทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวเฮาก็ไปหาทาง เอ้ยใหญ่แล้วก็ทาง FC ของเฮาทั้งสองเลยทุกคน
สบายดีสบาย
โดยสบายดี
สบายดีทั้งสองคน
ซึ่งฝ่ายหญิงก็พูดแล้วว่าเป็นเอ้ยใหญ่เนาะ
โดย
เดี๋ยวเฮาสิขอถามทางฝ่ายชาย มีชื่อว่าจังใดเนาะ
ชื่อวัดสม
ชื่อวัดสม
แมน
วัดสม
ไอ้วัดสม
คนหล่อ
ซื้อบ่มีวัดหอย
ไอ้สมคนหล่อเออ
มีวัด
โดย
โดย
ไอ้สมเดินทางมาฮอดโดนหรือบ่นี่
ประมาณว่าจะโมง
30 นาทีป่ะ
หาก็มาฮอดนี่บ่
เออมันจะมาฮอด
ฮอด30 นาทีฮอดแล้วก็ได้
แล้ว
ข้าวกินน้ำแล้วบ่ล่ะ
ว่าสิกลับเลยเดี๋ยวนี้กัน
ชิโทษจ้ะ
พี่สิกลับไว้เถอะ
โอ้ยคันบ่มีไฟไปรับก็กลับที่เฮ็ดนี่แหละ
อันนี้ไผไปหับซะเอื้อใหญ่บ่
โดยไอ้นายไปหับ
โดย
เพิ่นว่าอันคันบ่มาหับไปที่ย่างกลับเมื่อนั้น
ย่างกลับ
โอ้
ไวๆเนาะ
ใจน้อยเนาะ
ตัวใหญ่ไปหาบอยู่ไส
หับอยู่อันคิวรถนี่ ทางแบง ทางแบงปิ้งไก่เพราะว่าเพิ่นขึ้นรถมาเองเด้
อ๋อ
เพิ่นข้ามมาแต่พุ่นแล้วก็เพิ่นก็นั่งรถโดยสารมาอยู่
มาลงอยู่ทางแบ่งบนอันชิโน่นี่
แม่น
แม่น
คิวซิโน
เราอันสะพาน
คิดว่าไปหับยุทธาดานใช่ไหม
บ่ไปหับให้เรามาเองกระดาน
แล้วทางไอ้สมนี่เป็นคนจังหวัดไหน
จังหวัดอุดร
จังหวัดอุดร
อันนี้อุดรเด้ออย่าให้อุดรผิดหวังเด้ออย่าให้อุดรยังกลับคืนเด้อ
นี่ต้องถามทางคนข้างๆเนาะว่าได้ไหน คนข้างๆจะว่าได้
ไปสิกล้าให้กลับ
ก็จะว่าอุดรนะเขียงไปหลายไร่แล้วที่ว่าท่าน
โดย
ไปหับขนาดนี้เนาะไผสิกล้าให้กลับ สิล็อกคอไว้อยู่นี่แหละบ่ให้มือจับ
ย่านแต่อ้ายและหลอกเนาะเออ
มาเห็นทางเอ้ยใหญ่แล้วเผื่อว่ากลับ
ไปได้มาเห็นแล้วเนาะถามมึงดูเป็นได้มาเห็นค่ะ
เป็นจังไดเห็นตัวจริงของไอ้ใหญ่เพิ่นแล้ว
อ้ายหั่นแหละ
โดย
เออใครกว่าในคลิปอยู่
โอ้
นี่ก็สิ
เป็นได้
ทางช่องก็คือกัน
โดย
ตัวจริง
ว่าสิรัดกันรอกว่าในคลิปอยู่
โอ้ยผมบ่เข้าใจหลาย
เบาแหล่ได้จ้ะเนาะ
แม่น
เบาแหล่ได้จะหล่ออยู่บ่ เอ๊ะคือสิบ่ปานใดเนาะ เป็นอะไรอ้ายเห็นเอื้อยเพิ่นจิตใจเพิ่นเป็นจังไดใจดีอยู่บ่บ่ได้ให้บ่ได้ว่าหยังบ่
ตะกี้ห้อยจักแล้วตะกี้ จักสิให้บ่ให้แล้ว
ๆก็คือทั้งสองนี่ใช้เวลาคุยกันนี่จักเดือน
เดือนหนึงพุ่นแล้ว
เดือนหนึงมันบ่
แม่นฮอดแล้วเนาะ
จื้อบ่แหละ
คือโพด
หวานหวานแล้ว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 
เขินแทนแล้วทางนี้เนาะ
ยังจังสิบ่จื้อ
สิได้ยินข่าวดีมื้อใดเด้เนาะ
เก่าไว้นี่แหละ
เราว่าหันอีก2 ปีว่านั่น
2 ปีอ๋อคือโดนแต่บ่
แม่รีบ่ไอ้ใหญ่
ว่าเนี่ยเราว่าอยู่โอ้ยกันอีก2 ปีก็สิกลับเมื่อแล้วบาดนี้ว่า
โดย
มาฮอดแล้วแต่กับมื้ออื่นมื้อนี้บ่จักเนาะเอ้ยใหญ่
แต่ปี2 ปีบ่
2 ปีโดนโพ
เอา2ทิศเอาเป็นหยัง2 สัปดาห์เอาเป็นหยัง
โอ้ยว่าสิมื้ออื่นนี่เดี๋ยวนี้
โอ้ย
2 มื้อ
อ๋อจาก2 ปีเป็น2มื้อเนาะ
แม่น2 มื้อ
เอ้าเดี๋ยวเนี่ย
บ่ให้เสียเวลาเพิ่น
เดี๋ยวจะขอถามอายุทางไอ้สมเพิ่นอายุเท่าไหร่นะ
54
อายุ54ทางไอ้ใหญ่เท่าไหร่ก็
38
โอ้ถือว่า
พอดีเนาะ
แม่น
เก่าพอดี
พอดีเลย
กับอ้ายกับน้อง
โดย
แม่นถูกต้อง
พอดีแบบใดนี่
ก็คือเหมาะสมกัน
ที่
ทั้งคนและอายุ
โดย
คือเหมาะสมกัน
อ้ายมาคนเดียวเลยบ่หรือว่า
คนเดียวเลย
มีคู่มานำ
ศิลปินเดียวอย่างเดียวลุย
เนาะเคยมาหลินมาเที่ยวเมืองลาวเฮาอยู่บ่เมื่อก่อน
โอ้ตะกี้มาถ่ายคลิปอยู่มาแล้วนี่มากับผู้ไทยดำ
เคยมาถ่ายคลิปชาวลาวแล้ว
แม่น
แล้วทางอ้ายสมนี่มีครอบครัวบ่อยู่ที่ฝั่งไทย
บ่บ่มี
ลูกมีบ่
มีลูกมี
มีแต่ลูกเนาะ
แม่นลูกมีแต่ว่าลูกเขาก็เป็นครอบครัวหมดแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าอยู่หันบ่มีแล้วเมียบ่มีแล้วเมียตายไป6 ปีแล้ว
คนข้างๆนี่
เป็นพ่อไม้เนาะ
จักบ่รู้นำเรา
ว้าวบ่ฮู้นำ
ก็คือมาในมื้อนี้นี่มาในรูปแบบแบบคุยกันแบบยังคนคบหากันแม่นบ่
เออก็นี่ล่ะไป
เป็นแฟนล้วนแล้วแม่นบ่หรือใด
นั่นกันต้องตกลงกันกับเราซะก่อน
เออมาเว้าใส่เนาะต้องตกลงกันก่อน
ต้องตกลงกันก่อน
ตกลงในคลิปเลยบ่เนาะพอได้เฮาเป็นสักขีพยานไว้ให้นะ
โดย
ตกลงกับเราก่อน เราสิว่าจั่งใด
เป็นจั่งใดเอื้อยใหญ่
เอื้อยใหญ่พร้อมอยู่บ่
ตลอดเลยนะ
บัดแต่ตอนเราเว้าน่ะ เราเว้าเก่งสิเด้ล่ะ
มาเจอ มาเจอเฮ็ด
มาเจอของแท้เพิ่นเว้าบ่ออกซะแล้ว เนี่ย
เขินอย่างเดียว
ยอมบ่
ยอมให้เพิ่นก่อน ยอมให้เพิ่นก่อน
ยอมก่อนติ
ยอมให้เพิ่นก่อน
โอ้ ยอมแล้วจะว่าแล้วมันจะเผลอแล้วมันว่าอีก
อย่าเผลอเด้ อย่าเผลอ
นั่น
อิจฉาเลย
อิจฉาขนาดเนาะ เนาะ บ่าวลัด
คือเอื้อยใหญ่นี่เพิ่นบ่ได้มีปัญหาหยังเนาะ ถ้าว่าจะแบบมีข่าวดีไวๆ นี้แม่นบ่ พร้อมอยู่บ่ ถ้ามีข่าวดี
ในไวๆ พร้อมผู้เดียวก็บ่ได้แล้ว
พร้อม
เพิ่นบ่พร้อมนำ แม่นเพิ่นบอกสิกลับแม่นบ่ กลับเมือแม่นบ่
พร้อมแต่โดนแล้ว คันบ่พร้อมบ่มา
นั่งลง นั่งลง
ทางนี้ก็พร้อม ทางนี้ก็พร้อมบาดนี้
ไผนี่
อันนี้ผู้ใดน้อนี่น้อ
หลาน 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 เพิ่นอยากมักแบบนี้ดอก มักแบบ
หลานสาวบ่
สบายดีดู
สบายดี
สบายดี งามๆ งามๆ
อันนี้คือหลานสาวเนาะ บ่แม่นลูกเนาะ
โดย
แล้วทางลูกของเอื้อยใหญ่ไปทางใดมื้อนี้
กะเพิ่นก็ไปหลิ้นแล้วเด้
เป็นจั่งใด เพิ่นมาเห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว
เห็น เห็นลูกสาวของเอื้อยใหญ่แล้วบ่
ไหน
อ้าย ทางอ้าย
อ้ายเห็นแล้วบ่
โอ้ย เห็น
เป็นจั่งใด
คุย
ทางลูกสาว
ร่วมกันคู่มื้อ
ทางลูกสาวเอื้อยใหญ่นี่เพิ่นบ่ได้ว่า
โอ้ คุยกันซุมื้อ
โดย ลมกันทุกมื้อแล้ว
โดย
เพิ่นก็เห็นแหละ ป้าป๋าเพิ่นเนาะ
บ่ เอิ้นป้าป๋าเลยว่ะ
แม่น ป้าป๋าเพิ่น
เอิ้นป้าป๋าเลย เฮาสิถามว่าแฟนนี่มันสิแม่นบ่บัดนี้ ลูกเพิ่นเอิ้นป้าป๋าเลย
ลูกจนเอิ้นป้าป๋าแล้ว ผู้ใดเคยได้นะ
แสดงว่ายอมรับก่อนแม่เนาะ
แม่น ลูกยอมรับเป็นป้าป๋าแต่โดนแล้ว
ใจกว้าง ใจกว้าง
โดย
ยังขาดเหลือแต่ทางแม่เพิ่นเนาะ
กะว่าสิมาอยู่จักมื้ออ้าย
ฮะ
กะว่าสิมาเล่นจักมื้อ
จัก 2-3 มื้อนี่นะ
2-3 เดือน
2-3 มื้อ
3-4 มื้อนะ เพราะว่ามันลางานก็บ่ค่อยได้หลาย
ก็คือมาในครั้งนี้นี่มาเยี่ยมมายามบ่
แม่น มาขอเรานี่แหละ
มาขอเลยบ่
มาสู่ขอ
น่า <laughs> เพิ่นเว้าได้บัดนี้
ออกแล้ว ออกแล้ว
มาสู่ขอเลย
สู่ขอ
จักสิได้บ่ได้บ่รู้ มันสิหงายขี้เขียงกลับบ้านก็บ่จักแล้ว
บ่ให้หงายเด้อจ้า
<laughs>
ให้สาวเปียงอิจฉาโลดเนาะ โดยเฉพาะหนุ่มสีลัดอยากให้ได้ไวๆ
บ่าวแหล่ก็ยังอิจฉาเลย แม่นแหละ
ผู้ใดอิจฉาว่า เอาให้เขาอิจฉาแล้วนะเนาะ
กูยังโสดแล้วยืนแข็งอยู่นี่
ยังบ่ ยังบ่
ยังนะ
ยังโสด ให้บ่าวผู้โสดอิจฉาแล้วนะ
หายสนุกเองกระเต็กแล้วเนาะ ยังไม่ได้จากนี้เลย
เออ สนุกหามีได้เนาะ
โดย
สนุกนะมาแล้วเมื่อกี้เนี่ยเนาะ
โดย เจ้าเห็นบ่
แน่ เห็นเนาะ
เอามือได้บัดนี้
เอื้อยใหญ่นี่เพิ่นแบบว่าบ่เฮ็ดให้ผิดหวังแน่นอนเพิ่น
บ่เฮ็ดให้ผิดหวัง
บ่ให้แบบว่า
ทางเอื้อยใหญ่
ย่างกลับ
บ่เฮ็ดให้ผิดหวังก็โอเค
<laughs>
บ่ให้ได้ผิดหวัง บ่ให้หนุ่มไทยผิดหวังนะ แบบนี้นะ
โดย
ແລ້ວກະໃຫ້ໜຸ່ມໄທອິດສາແລ້ວເນາະ. ອັນນີ້ກະຢ້ານແຕ່ບໍ່ໄດ້ຢູ່ໄດ້
ກໍຍິນດີແລ້ວກໍດີໃຈນຳເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ.
ຖ້າວ່າໄດ້ຕາມທີ່ເວົ້າອີ່ຫຼີ.
ຈົນບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າແມ່ນບໍ່ອ້າຍ?
ບໍ່.
ນັ້ນເດ້ ບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າເລີຍ.
ແຕ່ເຊົ້າໆແມ່ ລຸກຂຶ້ນມາ
ບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າ ພ້າວຢາກມາເດ້ ຢ້ານບໍ່ໄດ້ເມຍ.
ທາງເອື້ອຍໃຫຍ່ກໍດີໃຈແລ້ວເນາະ.
ທາງເອື້ອຍໃຫຍ່ກໍບໍ່ ຢ້ານບໍ່ໄດ້ຜົວ.
ໄດ້ກິນຢູ່ບໍ່ລະ?
ຮະ?
ເອື້ອຍໃຫຍ່ໄດ້ກິນຢູ່ບໍ່ລະ?
ເອື້ອຍໃຫຍ່ກໍບໍ່ກິນຄືກັນ.
ຖ້າກິນເຂົ້າຮ່ວມພາຕ້ອນຮັບ.
ແມ່ນ ເພາະວ່າໄປຊື້ມະເຂືອເດ້ ເພິ່ນຊິມາກິນມະເຂືອ ກິນກັບຜັກ.
ໂອ້ ອາຫານເຈບໍ່ ເພິ່ນມັກບໍ່?
ກິນເນື້ອໄໝ?
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ກິນ ເພິ່ນນັ້ນສິນເພິ່ນຊິຫຼາຍກວ່າເອື້ອຍອີກເດ້. ກໍສາທຸ ຂໍອະນຸໂມທະນານຳ. ກໍຂອງເອື້ອຍຊິບໍ່ຫຼາຍປານໃດ ກໍຖືສິນຄືກັນ. ແຕ່ກໍດີຄືກັນເດ້.
ເປັນພໍບຸນຈັ່ງໄດ້ມາເຈີກັນເນາະ.
ແມ່ນ ແລ້ວກະ
ກິນມັງສະວິລັດ.
ອ້າຍກໍມັກເຂົ້າວັດລົງວາບໍ່ອ້າຍສົມ?
ຮະ?
ໄປເລື້ອຍ.
ໂອ້ຍ ໄປຕະຫຼອດ.
ເປັນສິລະວັດເລີຍບໍ່จ๊ະ?
ມີມື້ເຊົ້ານີ້ລະບໍ່ໄດ້ໄປ ເພາະວ່າຟ້າວມາພີ້ເລີຍບໍ່ໄດ້ໄປວັດ.
ເພິ່ນກໍຊິສິນຫຼາຍກວ່າເດ້ ເພິ່ນກໍຊິສິນຫຼາຍກວ່າ.
ມາຖືກມື້ນີ້ເນາະ.
ໂດຍ ແລ້ວກໍເລີຍແບບ
ເລີກງາມຍາມດີແລ້ວມື້ນີ້.
ນັ້ນກໍຈະວ່າເອົາບໍ່ໄປວັດກ່ອນ.
ມື້ເລີກງາມຍາມດີແລ້ວ 1 ຄ່ຳ.
ແມ່ນ.
ເດືອນ 2.
ຂໍເລີຍບໍ່ມື້ອື່ນ?
ໃສ່ແຫວນໝັ້ນເລີຍບໍ່ ແນວນັ້ນບໍ່?
ແມ່ນ ເພິ່ນກໍຊິຂໍເລີຍຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ບໍ່ຂໍກໍໄລ່ເມືອແລ້ວເນາະ.
ຂໍຫຼືບໍ່ຂໍມາ?
ຂໍຢູ່ ທັງຂໍນະ.
ຂໍສອງຄົນຕິອ້າຍ.
ເພິ່ນກໍຊິຂໍຢູ່ກັບພຸ້ນແຫຼະ ຫາຜູ້ໃຫຍ່.
ກໍຂໍແລ້ວກໍຫາມື້ຫາເວັນພຸ້ນລະ ກໍບໍ່ແມ່ນວ່າ
ມື້ຈົບມື້ງາມເນາະ. ໂດຍ ມື້ຈົບມື້ງາມ.
ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ແຕ່ກໍຕົກລົງໄວ້ແລ້ວ ຕົກລົງແຕ່ມື້ຄຸຍມື້ແລກພຸ້ນເນາະ.
ກໍຄືທາງເອື້ອຍໃຫຍ່ກັບອ້າຍສົມນີ້ຄຸຍກັນແລ້ວ ຕົກລົງປົງໃຈກັນແລ້ວເນາະ.
ຄຸຍແຕ່ມື້ແລກແລ້ວກໍຄືວ່າແຕ່ພຸ້ນແລ້ວກໍເລີ່ມກໍປິດໃຈກະນຳເພິ່ນແລ້ວ ແລ້ວກໍແລ້ວ.
ແມ່ນ. ໂດຍ ຕອນແລກເຮົາຄິດວ່າທາງເອື້ອຍໃຫຍ່ນີ້ຈະເວົ້າຫຼິ້ນຫຼືເວົ້າຕົວະເນາະ.
ແມ່ນ ບາງຄົນກໍຄິດວ່າເວົ້າຫຼິ້ນເວົ້າຫຍັງ
ເພາະວ່າມັນກໍດົນແລ້ວເນາະ ແຕ່ເຮົາມາແຕ່ຮອບນັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ມື້ນີ້ກໍເປັນຄວາມຈິງເນາະທຸກຄົນ. ແມ່ນ ຊຶ່ງອ້າຍເພິ່ນກໍມາອີ່ຫຼີ ແລ້ວກໍມາໃນຄວາມຖານະແບບຮັກແພງເນາະ. ແລ້ວກໍຄົບຫາກັນກໍຊິມີຂ່າວດີໄວໆຢູ່ດອກ.
ເຂົາເຈົ້າກໍຈະວ່າ ໂອ້ ມັນແມ່ນບໍ່ ຄືໂດນແທ້ຈັ່ງຊີ້ນະ.
ແມ່ນ.
ມັນກໍບໍ່ທັນມີເວລາເນາະ ຂ້າເກຍເປັດເກຍໄກ່ຢູ່ ມັນບໍ່ມີເວລາຊິມາເດ້.
ຢູ່ອຸບົນນະ ອ້າຍເຮັດທຸລະກິດຫຍັງຢູ່ພຸ້ນ?
ອຸດອນ.
ອຸດອນ.
ຍ້າຍບ່ອນ
ຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆເດີທຸກຄົນເອີຍ.
ສະແດງວ່າບ່າວສີລັດມີຜູ້ສາວຢູ່ອຸບົນບໍ່ເນາະ? ຈຳຊື່ນີ້ໄດ້.
ຢູ່ອຸດອນນະ ມີທຸລະກິດຂອງຕົວເອງຢູ່ບໍ່?
ກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງ ກໍ
ເກືອເປັດເກືອໄກ່
ລ້ຽງເປັດລ້ຽງໄກ່ໄປທຳມະດາ.
ລ້ຽງເປັນຟາມເລີຍບໍ່?
ກໍມັນກໍບໍ່ແມ່ນເປັນຟາມນະ ມັນກໍຫຼາຍຢູ່ ເປັນ 100 200 ນີ້ແຫຼະ.
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມີວຽກ ເກືອເປັດເກືອໄກ່
ນອນນາເຝົ້າໄກ່ໄປຊັ້ນນະ.
ບໍ່ມີວຽກກໍມັກນະ ຂອງຄົນມັກແລ້ວເນາະ.
ງົວຄວາຍບໍ່ມີບໍ່? ລ້ຽງງົວ
ຫວານອີກແລ້ວ.
ເບິ່ງທາງທີມງານຫັ້ນນີ້ ຈັກເຮັດຫຍັງເນາະ ບາງຄົນກໍດຶງສາດ ບາງຄົນກໍບິດແຂນຕົວເອງກໍມີ ເຫັນນະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ແຕ່ຕົກລົງກັນແລ້ວບໍ່ ແບບວ່າການໄປມາຫາສູ່ກັນ ອ້າຍເພິ່ນຊິມາຢູ່ນຳບໍ່?
ໂດຍ ຕົກລົງກັນແລ້ວ ມີແຕ່ເພິ່ນທ່ຽວໄປທ່ຽວມາ.
ໂອ້ ທ່ຽວເອົາ
ມານີ້ນະ.
ເພິ່ນໄປວຽກ
ໄປວຽກແລ້ວກໍມາ.
ແລ້ວທາງອ້າຍໃຫຍ່ນີ້ສະດວກພໍໄປຢ້ຽມບ້ານເພິ່ນຢູ່ບໍ່?
ແມ່ນ ໄປ.
ໄປໄດ້ແມ່ນບໍ່?
ຍາມເລື່ອງກໍໃຫ້ໄປຫັ້ນນະ ໄປນີ້ກໍມາ ເພາະວ່າຈັກມັນຊິເຮັດຫຼາຍຢ່າງຢູ່.
ໂດຍ ຍັງວຽກຫຼາຍຢ່າງຢູ່.
ວຽກຫຼາຍຢ່າງຢູ່ ມາ ຄັນມາຢູ່ມັນກໍຊິໄດ້ໂດນໆນະ ມັນຊິເຮັດຫຼາຍຢ່າງ.
ແມ່ນແຫຼະເນາະ.
ກໍຖືວ່າແລ້ວວຽກພຸ້ນນະ ຈັ່ງຊິໄປກັບ.
ແລ້ວ ແລ້ວເບິດພຸ້ນລະ.
ແລ້ວເບິດ ທັງງານຕົງງານແຕ່ງ ທັງງານຂໍ.
<laughs> ແບບວ່າສຳເລັດ ສຳເລັດທຸກຢ່າງເນາະ.
ກໍບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງແບບວ່າຈະມີຫຍັງສຳຄັນແລ້ວນະ ແບບນີ້ນະ.
ແຕ່ກໍແລ້ວເບິດພຸ້ນລະ ຈັ່ງໃດກໍໃຫ້ໄປ ມັນຈັ່ງສະບາຍຫັ້ນນະ.
ໂດຍ
ໂອ້ ຄຸຍກັນແລ້ວລະເນາະ ບໍ່ມີຫຍັງ.
ສະບາຍ.
ມີແຕ່ຄົນທີ່ເວົ້າຖືກໃຈກັນ ຖືກຂໍກັນ ຕາມຂໍ້ສະເໜີເດ້. ຄັນເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຕາມຂໍ້ສະເໜີກະ
ປັດຕາດ
ປັດຕາດກວາດວັດ ປັດຕາດກວາດເຮືອນ.
ຄ່າດອງ ຄ່າດອງເອື້ອຍອັນນັ້ນນະ
ຕະກີ້ກໍວ່າເຈົ້າສະເໜີນີ້ລະ ຂ້ອຍຈັ່ງອັນນັ້ນ.
ຄ່າດອງກໍແລ້ວແຕ່ເພິ່ນເອົາໃຫ້ເດ້ ເພິ່ນໃຫ້ 20,000.
ໂອ້ ເພິ່ນໃຫ້
ເພິ່ນໃຫ້ເອງໄດ໋.
ລອງເວົ້າຫຼາຍໆເບິ່ງແຕ່ແມ່ ເພິ່ນຊິບໍ່ເຫຼືອລົງໝື່ນດຽວນັ້ນ.
ບໍ່ກ້າເວົ້າເດ້.
ກໍຄືສຳລັບຄ່າດອງເອື້ອຍໃຫຍ່ນີ້ ທາງອ້າຍເພິ່ນເວົ້າໃຫ້ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
20,000 ແລະເອື້ອຍໃຫຍ່ນີ້ບໍ່ໄດ້ອັນຫຍັງບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ຄັດຄ້ານຫຍັງໃດ໋.
ບໍ່ໄດ້ຄັດຄ້ານຫຍັງແມ່ນບໍ່?
ຢາກໄດ້ຄົນຫຼາຍກວ່າ.
ຢາກໄດ້ຄົນຫຼາຍກວ່າ.
ຄືຊິແມ່ນ
ທີ່ບໍ່ຄັດຄ້ານນີ້ກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ໜຸ່ມໄທເພິ່ນອົກຫັກນະ ເພິ່ນຢ້ານຫງາຍຂີ້ຄຽງເມືອເດ້.
ແຕ່ກີ້ເພິ່ນຮ້ອງແພງຢູ່ດິ.
ບໍ່?
ຮ້ອງເທົ່າໃດ?
ແມ່ນ ເທົ່າໃດ? 100,000 ແລ້ວ.
ແລ້ວກໍເວົ້າໄປ
100,000 ບາດນີ້ 100,000 ອ້າຍເລີຍວ່າ ໂອ້ຍ ແພງໂພດ ເອົາຈັກ 10,000 ບໍ່ໄດ້ບໍ່ວະ.
ຫຼຸດກັບບາດເລີຍ.
ເອີຍ ຫຼຸດລົງຢ່າງຮວບເລີຍຫຸ່ນ.
ສ່ວນຫຼາຍເນາະ ສ່ວນຫຼາຍຈະມີ
ບາດນີ້ເພິ່ນເລີຍວ່າ ໂອ້ຍ ກະຊັ້ນເອົາ 50,000 ເອີ ກະຊັ້ນ 50,000 ເຫຼືອສອງຊັ້ນດອກ.
ເອົາເລີຍ.
ຢ່າແຫຼະ ບໍ່ໄດ້ເອີ້ນບັດນີ້ຫະ ບໍ່ເອີ້ນ.
ໂອ້ຍ ຄັນເອີ້ນອີກບັດນີ້ກໍຊິໄດ້ 3,000 ແລ້ວ.
ອັນນີ້ຄືຕໍ່ລອງຄ່າດອງກັນເອງເນາະ.
ລົງໄວ.
ໂອ້ຍ
ລົງໄວໄດ້ ເພິ່ນເອີ້ນໄດ້.
ໂດຍ.
ເອີ້ນບໍ່ໄດ້.
ຄົນເພິ່ນບໍ່ຄືໝູ່ຊ້ຳອີກເນາະ.
ບໍ່ແລ້ວ.
ແມ່ນບໍ່ພະຍາຍ່ຽວ?
ຕັ້ງໃຫ້ສາຍາກັນເລີຍ.
ມີສາຍາໃຫ້ກັນອີກບໍ່ນີ້?
ມີຫັ້ນແຫຼະ ສາຍາພະຍາຍ່ຽວພຸ້ນແຫຼະ.
ຄືທອງເພິ່ນວ່າຫາໄວ້ 5 ບາດກໍເຫຼືອຢູ່ບາດດຽວຫັ້ນແຫຼ້ວ.
ມີທອງນຳບໍ່?
ຮະ? ມີທອງແລ້ວ ແຕ່ເພິ່ນໄດ້ຖາມເພິ່ນດູນີ້ໄດ້ເທົ່າໃດ.
ອ້າຍໃຫ້ເພິ່ນເທົ່າໃດຊະ? ອ້າຍຄິດວ່າຊິໃຫ້ເພິ່ນເທົ່າໃດ?
ຈັກແລ້ວ ຊື້ມາພ້ອມຢູ່ນີ້.
ໂອ້ຍ ໃຫ້ເບິ່ງຄ່າວໆໄດ້ບໍ່ເນາະ?
ເອົາມາໃສ່ໃຫ້ເລີຍນະ.
ເອົາໃສ່ເລີຍກໍໄດ້.
ໃຫ້ໃສ່ກ່ອນເລີຍ. ເອົ້າ
ເອົາມາໃສ່ໃຫ້ເພິ່ນໂລດແຫຼະ.
ອໍ ຕົວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງລຸ້ນກັນ.
ຈັກມັນຊິເທົ່າໃດແລ້ວບໍ່ຮູ້ຄືກັນ.
ເພາະວ່າອັນ ຈັກຊິເວົ້າໃດ.
ເອົາໄປຕອງ
ເອົາຊອດເດັດບໍ່? ສະບາຍດີ.
ເພາະວ່າທາງເອື້ອຍໃຫຍ່ກໍບໍ່ໄດ້ຫຍັງເນາະ ບໍ່ໄດ້ເອີ້ນ ໂດຍ ຮຽກຮ້ອງຫຍັງ ມີແຕ່ເພິ່ນເອົາໃຫ້ເອງນະ ແບບນີ້ນະ.
ໂດຍ.
ຄືເພິ່ນ
ບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງ ມີແຕ່ແບບຖືກກັນ.
ໂອ້ ແລ້ວແຕ່ເພິ່ນແບບ
ໄດ້ສາຍາພະຍາຍ່ຽວແລ້ວຄ່ະ.
ບໍ່ແມ່ນເສຍ
ໄດ້ສາຍາຮຽບຮ້ອຍ.
ພະຍາ
ບໍ່ແມ່ນເສຍແລ້ວບໍ່? ໂອ້ຍ ເສຍດາຍເດ້ເນາະ ເຫ່ຍຢູ່ໃສເດ້ບາດນີ້.
ວ່າແຕ່ມາກໍແທນຕົວນີ້
ນີ້ ອາຈານມາໃຫ້ກໍຍັງມາໃສ່ແລ້ວ.
ແມ່ນບໍ່? ນັ້ນກໍແມ່ນບໍ່?
ໃສ່ອັນໜຶ່ງແລ້ວບໍ່ນີ້?
ໂດຍ.
ສວມໄປຮຽບຮ້ອຍ.
ໃສ່ນິ້ວນັ້ນເນາະບັດ.
ໃສ່ນິ້ວນີ້ ໂຕນີ້
ນັ້ນ ອຸ້ຍ
ມັນບໍ່ແມ່ນຂອງແທ້. ຍັງມີອີກຂອງແທ້.
ມີກີ້ຮຽບຮ້ອຍ.
ທຸກຄົນ
ໂຕນີ້
ມີກີ້ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ນີ້
ເພິ່ນໃສ່ໃຫ້ຫຼິ້ນຊື່ໆ.
ບໍ່ຮູ້ຈັກ 50 ຕັງໃຫ້ສະຫຼຶງໜຶ່ງບໍ່ ບໍ່ຮູ້.
ໂອ້ຍ
ອັນນີ້ກໍ
ຕ້ອງບາດໜຶ່ງພຸ້ນແຫຼະນະ.
ອັນນີ້ກໍແລ້ວແຕ່ເພິ່ນໄດ້ ບໍ່ໄດ້ຫຍັງ.
ກີ້ກໍໃສ່ໃຫ້ເລີຍ.
ລາວວ່າ ຄັນລາວຂໍ 5 ບາດກໍຊິເຫຼືອຢູ່ປະມານວ່າ 50 ຕັງນີ້.
ກໍເລີຍບໍ່ກ້າຂໍໄດ້ພະຍາຍ່ຽວເອີຍ.
ຂໍໃຫ້ເພີ່ມເນາະ.
ຂໍບໍ່ໄດ້ທີ່ຂໍກັບຂ້ອຍ ຂໍກັບຂ້ອຍມັນລົດ ຫຸ້ນມັນລົດລົງເລັວ.
ໃສ່ເລີຍບໍ່?
ເລື້ອຍໆ ຄັນຂໍກັບ
ບໍ່ໄດ້ໃສ່ບໍ່?
ໃສ່ເລີຍ.
ບໍ່ໄດ້ໃສ່ໃຫ້ເລີຍບໍ່ອ້າຍ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດເນາະ?
ເອົາ ໃສ່ກໍໃສ່ຕົວະ.
ໃສ່ເລີຍ ໃສ່ເລີຍ.
ເອົາ ລໍແປັບໜຶ່ງ ເອົາ ເອົາ.
ເຫັນວ່າມານຳຫຼັງກັນເນາະ.
ໂອ້ຍ ກໍສາຍາພະຍາຍ່ຽວ.
ເອົາອັນ
ສາຍາພະຍາຍ່ຽວ.
ພະຍາຍ່ຽວ.
ຢ່າວ່າ
ຄົນທຳ ຄົນທຳມະທຳໂມເນາະ.
ບໍ່ ເບິ່ງແປັບດຽວເພິ່ນກໍຮູ້ຈັກເບິດຫັ້ນນະ.
ຄຳຄູນ ຄຳຄູນນະ.
ແນວອື່ນບໍ່ເອົາ.
ເປັນທອງຄຳບໍ່ຫັ້ນນະ?
ແມ່ນ.
ກອບເປັນກອບທອງຄຳ.
ບອກລາວຢູ່ວ່າ ຄັນບໍ່ມີເງິນກໍແກະກອບນີ້ໄປຂາຍໂລດ.
ອ່ະ
ເອົາມາ
ສວມເລີຍອະ.
ແບບວ່າ
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ຈ້າ ຈ້າ.
ຂໍອະນຸຍາດນິດໄມ້ຂອງວາສະໜາ.
ນັ້ນລະ
ຕິດໄມ ຕິດສຽງ.
ຂ້ອຍບາງຄົນສຽງແຮງຢູ່ແລ້ວ ບໍ່ຕ້ອງໃສ່ໄມ.
ໂດຍ.
ສຽງດັງຟັງຊັດເນາະ.
ໂອ້ຍ ສຽງດັງ.
ສວມເລີຍບໍ່? ລຸ້ນຢູ່ໄດ໋ນີ້.
ສວມ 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 ມາສວມເບິ່ງດູ ໃສ່ຄໍຫັ້ນ.
ຕື່ນເຕັ້ນແທນແລ້ວ.
ໃຫ້ໂຕນີ້ມັນຍັງບໍ່ແມ່ນຂອງແທ້ ເພິ່ນວ່າ ດຽວໄປເອົາຂອງແທ້ມາໃສ່ໂຕນີ້.
ອໍ ອັນນັ້ນຍັງບໍ່ແມ່ນຂອງແທ້ຢູ່ບໍ່?
ຂອງຫຍັງຊັ້ນນະ? ຂອງຝຣັ່ງ.
ອັນນີ້ກໍແທ້ຄືກັນ ແທ້ກາງໆ.
ແທ້ກາງໆ ເພິ່ນກຳລັງໃສ່ສ້ອຍໃຫ້ກັນ
ມັນບໍ່ແມ່ນຂອງແທ້.
ແລ້ວເພິ່ນຊິເອົາແທ້ໃສ່ໂຕນີ້ອີກ.
ເອົາແຫວນຄູ່ຕິນະ.
ໃສ່ຄໍນີ້ກໍຄື
ຊິສວມເດີ
ຂອງແທ້ຄືກັນ ແຕ່ວ່າຄັນເອົາໄປຂາຍມັນກໍອາດຊິໄດ້ຢູ່ຫັ້ນນະ.
ຄິດຍາກອີກເລີຍ.
ບັນຫາທີ່ວ່າໃຫຍ່ຊິຂາຍລົງບໍ່ເນາະ.
ເຮັດດີໆ.
ຂ້ອຍແຮງບໍ່ເຄີຍໃສ່ໃຫ້ຜູ້ໃດເດີ ຊິບອກໃຫ້.
ໂອ້ຍ ຮູ້ແລ້ວແຫຼະ ບໍ່ເຄີຍໃສ່ ເຮັດດີໆ. ໂອ້ຍ ເຮັດໄປໄດ້ແຫຼະ ໃສ່ໄປເລີຍ.
ຈັບຜົມກ່ອນ.
ຕຽມພ້ອມແລ້ວ.
ໃສ່ໄດ້.
ອ້າວ
ຫັນມາໄດ້ໄໝລະ?
ໂທ້ ບາດນີ້.
ງາມບໍ່ບາດນີ້?
ຍັງບໍ່ແລ້ວ.
ພະງາມບໍ່ເລີຍນີ້?
งามบ่ บอกให้เอาเส้นใหญ่ๆพญาเยียว
ทั้งคน
โอ้ย
เอาบ่
มีการเรียกร้องแล้วสิลดลงมาอีกแล้วเนาะเรียกร้องอีกแล้ว
โอ้โหนี่มันรถดิ ของมันหลุดลงมาเพิ่ม
ขอบคุณค่ะ
นี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไอ้ทงน้ำอีกบ่ฮะ
เอาทงน้ำบ่นี่
เบิ่งแม่ทงใส่ทงมานี่แม่นบ่ กระยาแล้วนี่
เป็นยังไงไอ้ใหญ่ความรู้สึก
โดยดีใจ ขอบคุณหลายๆว้าดู
เคยคิดไว้อยู่ว่าสิมีมื้อนี้
ของเพิ่นเบิดเลยเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ของเพิ่นมาก่อนโดย
ตาที่แรกบ่นี่
เป็นตัวแทน
ฝากมาบ่เนี่ย
คำสนด
โดยตัวแทนมาตอนที่แรกกับอิดเลยเด้
อันตัวน้ำแข็งตัวแทนบ่
ตัวมาหลอกเอาไว้ก่อน
มาหลอก
เอามาหลอกไว้แต่ มือลมกัน
แต่ที่แรก
ตอนไอ้เสิร์ชมามือเราเสิร์ชมาตอนแรกเลย แล้วก็ฝากของสิ่งนี้มาให้แล้วก็หลอกแขนไปเลย
หลอกแขนไปเลย
หลอกแขนแล้วก็หลอกนิ้ว
คงถี่เลยเนาะบัดนี้
บัดนี้เนาะ
บัดนี้แล้วก็มา
ล็อกจากบ่อนแล้วนี่
หลอกนิ้วหลอกแขน
ล็อกคอ
บัดนี้หลอก
หลอกคอ
เรียบร้อยเนาะ
ถือว่าล็อกใจไว้แล้วนะล็อกใจไว้
ถือว่าอยู่เลยเนาะ
วันนี้ก็ถือว่าหลอกใจไว้อีก โดยหลอกใจไว้อีกนี่ย่านเด้
ขออนุญาตถามเนาะสายใหญ่อันผู้ว่ามาแต่นี่มาแต่ทางไหน
อุดร
อุดรบ่
โดยเนาะ
โอ้เจ้าก็นั่งลงแน่เด้อข่อยปวดคอเนาะ
ขออนุญาตนะข่อยก็ได้เนาะนั่งบ่ได้คนหลายมันบังกัน
ยูทูบเบอร์หลายเนาะ
เนาะ หุ่มเสือบเลือบอยู่เว้ย
เสิร์ฟ
โดย
ข่อยมันนั่งบ่ได้แล้วข่อย
แดดเริ่มส่องกันเนาะทุกคน
อาจารย์ขออนุญาตนั่งกันอาค่ะ
เอาตามมาได้ YouTube มาเป็นคลิปพยานมื้อนี้
แบบคืออ้ายมานี่เนาะแบบเพิ่นตั้งใจมาหาสาวใหญ่โดยตรงเลยเนาะ
แม่น
มาแบบของหมั่นของหมายเลยนะ
ดีใจนำ
แม่นบ่อ้าย
แม่น
ผมมาถ่ายคลิปน้ำยูทูบคือกัน
โดย
ได้สามีแล้ว
เพิ่นว่าสิได้สามีเป็นโตเป็นตนว่าซั่น
โดย
ได้สามีแล้วดีใจ
โอ้ยดีใจบ่
ขออนุญาตถามมันคือพระนี่มีสัญลักษณ์ใดๆบ่คือพระในกี้นี่นะ
ฮะ
ที่เลือก
มีความหมายบ่
โอ้ อันนี้ของพระอันหลวงพ่อพระไสยจ้ะ ที่ดังที่สุดนะ
โดย
อยู่ในไทย
แม่นดังทั้งฟังทั้งความ
ฝั่งลาวพร้อมเนาะ
แม่น
ดัง
สองฝั่งโขง
แม่นมันจะมีอยู่3องค์
สุขประเสริมประไส
แม่น
คืออันนี้ก็คือดังคือกัน
อันนี้คือกัน
ดังคือกันเด้เพิ่นเอามาให้เด้
อันนี้ก็ดัง
แบบหมายความว่าที่เอามาหลอกสาวใหญ่มานี่เป็นของศักดิ์สิทธิ์มาเลย
แม่นของศักดิ์สิทธิ์เบิด
แล้วก็คนนี้ก็ดังคือกันนี่
ว่าเอาแบบว่าศักดิ์สิทธิ์เดียวมา
คนนี้ก็ดังคือกัน
คุยกันได้ดนนะบ่สนิทคบหามานี่
ก็มือเปิดใจอะแหละครั้งแรก
แต่มือเปิดใจเลย
มือเปิดใจก็ได้เนาะ
โดยเมื่อเปิดใจครั้งแรก
บ่โดนปานใดเนาะ
คบหาดูใจกันแต่มื้อนั้นมาจนเท่ามื้อนี้เนาะ
แม่น
ประมาณ3 เดือนแล้ว
เป็นเคสแรกเลย
บ่ฮอดเด้
เดือนเดียว
บ่ฮอด
เดือนเดียว
เดือนเดียว
ຄົບຫາດູໃຈປະມານ
ເພື່ອເພິ່ນຕິດຕໍ່ໄດ້ແບບວ່າ
ເດືອນໜຶ່ງເພິ່ນກໍແບບນັ້ນເດ້ເນາະ.
ຄວາມໝາຍກໍຄືມີແບບຄົນເຂົ້າມາຫັ້ນນະ ຄົນເຂົ້າມາກໍຄືແບບ
ຂອງໝັ້ນໝາຍເລີຍ.
ບໍ່ຄືກັນເດ້ ບາງທີມາເຮົາກໍຍັງລົມຄົນອື່ນຟັງເບິ່ງກ່ອນ ເພິ່ນກໍໄລ່ໃຫ້ໄປລົມຄົນອື່ນ ຄົນນັ້ນຄົນນີ້ແຫຼະ.
ຂ້ອຍກໍໃຫ້ໄປລົມກັບຄົນອື່ນຢູ່ ຂ້ອຍວ່າ
ບັດລົມໄປລົມມາ
ຄົນອື່ນໂລດ
ບໍ່ຄືຜູ້ອັນ ຜູ້ເພິ່ນຊິຝາກຂອງມາເນາະ ແບບໜຶ່ງແລ້ວເພິ່ນກໍຝາກຂອງສິ່ງນີ້ມາໃຫ້ ແລ້ວລົມຜູ້ໃດໄປກໍ
ລົມບໍ່ໄດ້
ຄືຜູ້ນີ້ເນາະ ບໍ່ໄດ້ ສົງໄສເພິ່ນເປົ່າສະເໜ່ໃສ່ນີ້ບໍ່
ລັອກແຂນໄວ້ເລີຍເດ້.
ກໍເລີຍຖາມວ່າ ອັນ ເຈົ້າເປົ່າສະເໜ່ໃສ່ບໍ່ວະ? ບໍ່ນະ ວ່າບໍ່ໄດ້ເປົ່ານະ.
ຂ້ອຍຍ່າປະທຸມມາ ມາລັອກແຂນໄວ້.
ໂດຍ ແລ້ວບັດນີ້ກໍເລີຍແບບ
ມາຈາກຄຳຊະໂນດນະ.
ແມ່ນ ຍ່າປະທຸມມາ
ແລ້ວກໍເລີຍບັດນີ້ກໍເລີຍລົມໃຜກໍບໍ່ໄດ້ແບບອັນນັ້ນເດ້.
ບໍ່ຄິດມັກເນາະ.
ໂດຍ
ບໍ່ຄິດມັກແບບວ່າຜູ້ບ່າວ.
ແຕ່ກໍຍັງມີໜຸ່ມໃຫຍ່ໃຈດີຢູ່ ແບບວ່າຮັບເປັນອ້າຍເປັນນ້ອງກັນນະ ກໍຂອບໃຈເພິ່ນຫຼາຍໆເດ້ ເພິ່ນກໍຍັງຮັກແພງຄືເກົ່າ.
ຮັກແພງ
ແບບວ່າເຮົາປະຕິເສດເພິ່ນໄປ ເພິ່ນກໍຮັກແພງເປັນນ້ອງເປັນນຸ່ງຄືເກົ່າເດ້ ເພິ່ນກໍຍັງຊ່ອຍອຸດຊູຢູ່ ແບບເປັນບຸນເປັນຫຍັງຫັ້ນເດ້ ແຕ່ວ່າຄືວ່າມີບຸນຄືກັນຫັ້ນນະ. ເພິ່ນກະ ຄັນຖ້າວ່າໄດ້ສົມຫວັງ ເພິ່ນກະດີໃຈນຳຫັ້ນນະ ທີ່ເຮົາບໍ່ໄດ້ຮັກບໍ່ໄດ້ເລືອກເພິ່ນ ແຕ່ກໍເລືອກຜູ້ນີ້ເນາະ ເພາະວ່າ <laughs> ເພິ່ນກໍດີໄປທາງໜຶ່ງເດ້ ເປັນຮັກເປັນແບບ ໄດ້ຫຼາຍແບບຫັ້ນນະ ແບບອ້າຍແບບນ້ອງກັນກໍໄດ້. ແຕ່ຜູ້ນີ້ຄືຊິບໍ່ໄດ້
ຜູ້ຫຼໍ່ໆວ່າຊັ້ນ.
ຜູ້ນີ້ບໍ່ໄດ້ເດ້ ຜູ້ນີ້ເພິ່ນຊິຕ່າງໝູ່ເດ້ ແບບວ່າເພິ່ນຄືແບບວ່າພະຍາຍ່ຽວໃນໃຈເລີຍນະ ແບບນີ້ນະ. ພະຍາຍ່ຽວໃນໃຈເລີຍ
ແຕ່ຄຸຍກັນກໍຄືວ່າຕົງໂປະເລີຍແມ່ນບໍ່?
ຕົງປົກເລີຍເດ້.
ສະແດງວ່າເນື້ອຄູ່ເພິ່ນເນາະ.
ແມ່ນ ລາວກໍໄດ້ຕາມທຸກຢ່າງທີ່ຕ້ອງການເດ້. ເຮັດໄດ້ເດີ ເຮັດບໍ່ໄດ້ພະຍາຍ່ຽວຊິເປັນຍັງໄງ?
ໂອ້ຍ ໄປກັນເຮັດບໍ່ໄດ້ ຂ້ອຍບໍ່ບອກແຕ່ທີແລກ.
ໄດ້ໝົດ ໄມ່ມີຂໍ້ແມ້ຕັ້ງແຕ່ເລີ່ມຕົ້ນ. ໄມ່ມີຂໍ້ແມ້ເລີຍ.
ກ້ອນນີ້ກໍມາ.
ຂໍ້ນີ້ເອື້ອຍໃຫຍ່ມັກເດ້ ໄມ່ມີຂໍ້ແມ້.
ແຕ່ວ່າຄັນໃຈຂ້ອຍເປກ່ອນ
ແມ່ນບໍ່ລະສາວໆ? ໃຜກໍມັກແມ່ນບໍ່? ຕ້ອງການຜົວທີ່ໄມ່ມີຂໍ້ແມ້ແມ່ນບໍ່? ໃຜກໍຕ້ອງການສາມີທີ່ບໍ່ມີຂໍ້ແມ້. ໃຫ້ເມຍເປັນ
ລາວວ່າຄືບໍ່ເປຄືໝູ່ແລ້ວ ໂອ້ຍ ບໍ່ເປແລ້ວ.
ໄດ້ເບິດ ບໍ່ເປຫຍັງກໍຢ່າ ລາວບໍ່ເປກໍຢ່າ ແຕ່ລາວບໍ່ມີຂໍ້ແມ້. ຕໍ່ໄປລາວຈະບໍ່ມີຂໍ້ແມ້. ແມ່ນ ແຕ່ຕອນນີ້ລາວບໍ່ເປເນາະ ບໍ່ເປກໍຢ່າ ຜູ້ໃດຄົນທີ່ເປມາກະ ເພິ່ນກໍຍັງຊ່ອຍຄືເກົ່າຢູ່ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາກັບເພິ່ນ ເຮົາກໍໄດ້ເລືອກເພິ່ນ ເລືອກຄົນທີ່ນີ້
ກໍຖືວ່າເພິ່ນຊ່ອຍໃຫ້ແບບໃນຖານະນ້ອງສາວກໍ
ໂດຍ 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 ແຕ່ເພິ່ນກໍຮັກແພງກັນຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ຄົນທີ່ບໍ່ໄດ້ເປນີ້ກໍຢ່າເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະ ໂດຍ ແຕ່ຕໍ່ໄປກໍໄມ່ມີຂໍ້ແມ້.
ບັດນີ້ມີແຕ່ຫາມື້ທີ່ເໝາະເນາະ.
ໂດຍ ເພື່ອຊິຫາຄົນແບບນີ້ຍາກໃດ໋.
ບອກແຕ່ທີແລກຂ້ອຍວ່າຂ້ອຍບໍ່ເປເດີ.
ກໍຂອບໃຈຢູທູບ ນຳຊ່ອງຢູທູບຫຼາຍໆແຫຼະ ທີ່ຫາຄູ່ມາໃຫ້ແບບວ່າ ໂອ້ຍ ຖືກໃຈແຮງ.
ຄັນຊິມັກກໍມັກ.
ແມ່ນ ຖືກໃຈແບບສຸດໃຈ
ສຸດໃຈເລີຍ
ສຸດໃຈ ເພາະວ່າຕາມທີ່ເວົ້າໄວ້ເນາະ ກໍເພິ່ນກໍຄືຊິເຮັດໄດ້ແຫຼະ ເພິ່ນຈັ່ງກ້າເວົ້າ. ຄັນເພິ່ນເຮັດບໍ່ໄດ້ ເພິ່ນກໍຄົງບໍ່ກ້າເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ.
ແລ້ວກໍບໍ່ກ້າມາຮອດລາວເນາະ.
ເພິ່ນມາກັບໃຜນີ້ນະ?
ມາຄົນດຽວເດ້.
ມາຮອດແຕ່ດົນແລ້ວບໍ່ອ້າຍ?
มาคนเดียวเลย
ฮอดปุ๊บนี่ก็ทุ
บ่าย
แซดหาเลยเด้
บ่ายสาม
มาฮอดปุ๊บก็แซดเลยแม่นแม่นแม่นแซดเลยแล้วก็บอกเลยว่าให้มาเลยเด้
โดย
ข้าวนี่ยังบ่ได้กินเห็นหน้ากันก็อิ่มแล้ว
ถ้าได้กินแต่มื้อเช้านี่ขึ้นรถมาแต่มื้อเช้านี่
อิ่มใจ
เออไปบัดไว้
โดยก็โอเคเนาะก็ทางช่อง YouTube ของเฮาก็ดีใจและก็ยินดีนำหลายๆเนาะที่ว่าทางอ้ายและก็เอื้อยได้มาสมหวังกัน มาฮอดจุดๆนี้ว่าซั่นซะทางเฮาก็บ่มีหยังหลายมีแต่อวยพรให้ฮักกันดนๆเนาะ
โดย
จนพุ่นแหละ
หวยเท้ายอดทอง
แม่น
บองยอดเพชร
เนาะจนเฒ่าจนแก่เนาะ
ลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมือง
โดย
บ่เอาสองคน
มันหลายโพดเนาะ
โดยเอาสองคน
มีแต่ว่ามื้อใดแต่งมื้อใดขอก็สิมาอัปเดตให้ FC ได้เบิ่งนํกันอีกเทื่อหนึงเด้อ
โดย
คือความสมหวังระหว่างสาวลาวกับบ่าวไทยเนาะ
แล้วก็สิปั๊มลูกสองคนเลย
โอ้
ไว้บ่
จะได้เด้เนาะเจ้าสาวนี่เนาะ
ใจฮ้อน
เจ้าสาวเขายังไฟแห้งอยู่เนาะเออ
บ่ไหวได้ดิบ่ไหวแล้วบ่ไหวเนาะบอกดิบอกตะกล้องเขา
แต่กล้องเขาสิ
เรื่องว่าข่อยยึดพื้นมื้อละ100พุ่นเด้อจะบอก
สิได้กล่าว
จะไปห้องยูทูบมาใส่ได้
เพราะว่าเอ้ยอยากมีลูกเด้เพิ่นถามเพิ่นว่าไหวบ่บ่ไหวบ่ไหว
ยังได้ลูกอยู่เนาะทุกคน
ยังอยากได้ลูก
แต่ว่าข่อยเป็นอิหยัง
ก็โอเคเนาะทางเอื้อยใหญ่กับอ้ายเพิ่นเฮาก็ทีมงานก็สิได้ขอตัวโจกคลิปไว้แต่เท่านี้ก็ให้ทางสาวไร่เพิ่นเข้ามาโอลมแทนเนาะ
โดย
โดยสบายดีเด้อ
สบายดีสบายดี